ครับผมอันนี้ก็มาดู พามาดูแปลงสวนไผ่ซางหม่นเนาะ อ่าอันนี้อายุการที่ว่าเพาะปลูกมานี่เข้าปีที่สองครับเนี่ย ปีปีแรกปีสอง เพราะไผ่ซางหม่นเนี่ยมัน มันก็จะโตไวอะเนาะเพราะว่าขยายพันธุ์หน่ออะไรมันจะเยอะหน่อย นะครับผม การทำทำงานที่ว่าเรา อ่าจะปลูกพันธุ์เพาะพันธุ์อันนี้แปลงนี้จะเพาะเป็นเน้นเป็นเพาะพันธุ์เนาะ เพาะกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยครับผมก็ลองกำลังทำ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมอันนี้มีประมาณนี้ปลูกระยะห่างแค่สองเมตรนะครับ อ่าสองคูณสามเมตรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าไม้ไผ่มันโตขึ้นมาพักหนึ่งเราก็ ล้อมต้นกลางออกก็ได้อย่างเงี้ยครับ ถ้าเราล้อมต้นกลางออกมันก็จะเหลือประมาณ สี่คูณสี่อย่างเงี้ยครับผม สี่คูณสี่เมตรการตอนกิ่งพันธุ์ก็ค่อยๆตอนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผม เพราะว่าพี่ๆบางคนก็สั่งกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ยเนาะ สั่งกิ่งพันธุ์ไผ่ซางหม่นอันนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งปีที่หนึ่งที่สองเวลาเราพี่ๆจะปลูกซางหม่นเงี้ยรอสี่ปีห้าปี มันก็จะนานเกินเนาะ อันนี้เราปลูกปีกว่าเราก็หารายได้ละ แล้วก็โดยการรายได้มาจากอะไรเราก็รายได้ก็มาจากการตอนกิ่งขายเนาะ ถ้าพี่ๆไม่ตอนกิ่งขายเลยอย่างเงี้ยก็เราจะเราก็จะไม่มีรายได้เนาะ เนี่ยเนี่ยกับกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย พี่ๆลองลองลองทดลองดูเนาะ เนี่ยกิ่งนี้ปุ๊บ ขึ้นมา แล้วก็ตอนกิ่งเอาครับผม อ่าตอนกิ่งตอนอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าลองลอง คนไหนที่ว่าอยากจะลอง อ่าทำพวกอ่าพวกไผ่กิ่ง กิ่งไผ่กิ่งอ่าไม้ไผ่ ที่ว่าเรา อ่าเอามานำมาขยายพันธุ์นะครับ